หวัดดีจ้า มือนี้ยายจาไมก้าพาม่วน
สวัสดีครับ
พาลงทงลงทายอีกแล้วเด้อจ้า สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เด้อจ้าเด้อ ที่เป็นกำลังใจให้ตากับยายเด้อจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อจ้าเด้อที่มีให้ยาย ไปลุยเลยพี่น้องสิหมานบ่หมาน หายามไหนก็หมานคือเก่าแหละจ้ามันมีเข้ามาบ่หมานหรอกนะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ แต่สิหมานหลายหมานน้อยเท่านั้นแหละเนาะจ้าเนาะพี่น้องไป ลุยเลยกระทองยางไป ใกล้เติบแล้วพี่น้อง กระทอง ฮะ ยังประดิน
แอดแอดแอดเลย
อืม
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นเด้อ
อืม
เห็นเด้อพี่น้องเด้อ
เออนี่ อู้อู้นี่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 
อืม เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
เออ
อืม
นี่
แอดแอดเลยพี่น้อง
มันมาเลยจับเลยตาทอง
อือ
อุ้ยนั่นนั่นเต้นแล้ว
อือ
อืม
ปลาคอปลาคอ เอาเอา
เอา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 
เอาไปทางไหน
เอาเอา
อือเฮ้ย
นั่นอืม
นี่
อืม
ปลาคอเด้อพี่น้อง
อืมนี่ก็เดียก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 อยู่
จะเดียกลงมาได้ดอกเด้อพี่น้องบ้าน
หลายละมันสุด
หายหมด
ไอ้ อืมตัวที่ตาทองใส่เมื่อกี้อืม อ่ะ อืมเดียกดีแท้ อืมปลาคอหน่อยหมื่น
อี
อ่ะตาทองจับจับใส่ตาทองเด้อ
ก็หน่อยเค้งหน่อย
จับใส่ตาทองพี่น้อง
อืม มาพี่น้องมา
อือเพิ่นดิ
ป่า
อ่ะพี่น้อง
อื
อืม
อแอะแอะเลย
อืม อืม ลุดได้ไปหอผุนได้แล้วก็แนมเห็นได้นะ โอ้แล้วตัวผุนก่อนที่เรา
มันไปเรื่อยๆ
ปลาคอเนี่ยแม่แล้วก็หาไปเห็น
เห็น นี่ดุดแตกก็มาหายดิบเลย บึงบึงเร็วขนาดเลย
อืม โอ้
โอ้โห เนาะ ตู้
อืม
ปลาดุกพี่น้อง
โอ้ปลาดุก
ปลาช่อนอุทู
ไหนปลาช่อน
ปลาช่อนคือปลาดุก
อืมโอ้โอ้โอ้
ปลาดุกคือปลาคอ
โอ้มันเดียกมันเดียกโอ้มันดูดโอ้มันดูดพี่น้อง
เออมันสี่
อ
โอื้ยมันผุนเป็นบวกเลยพี่น้อง
ม คุณเป็นบวกเลยเหรอ
นี่ดูพี่น้องดิ
อืม
อือบางที
อืมผุนผุนผุน
พี่น้อง
ผุนเห็นเนาะ
ขึ้นมานอนเซ้ยเลย
นอนสมานกัง
นอนรับตาเซ้ยอยู่ปากคอ
อืมเปิดเลยโอ้
เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เปิดให้เบิ่งงามๆก่อน เออ เออ
อืม
หืม
อืม
อืมนี่
อืมจับเลย
นี่พี่น้อง
อืมปลาเข็ง
ปาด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 
ปลาพี่น้อง อืม
อย่าอย่าอย่า
รุดไปละรุดไปละ
หืม หืมไหวเถอะวะ
อืม อืม อืม
ใส่จะสร้างเลยพี่น้อง
อืม อืม
ปากถึงพี่น้อง
อืมปลาคอกับบืนเต็มอยู่ สาม อืม ปลาทองละ หาบวกไหม
มาเรื่องอย่างเดียว
ไป
ต้องต้องต้อง
ลุยเลยกูลมแห้ง ลมวอยวอย ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว
ของบินมาตก
จักแล้ว ทองมันหากัน
มาหลายเดือนอยู่ด้วย
อืมมันยังหลายอยู่หนามันยังหลาย แต่ว่ามีมันดังแอะแอะแอะแล้ว
ที่ป้าครับ มานอน เรื่องป้าก็ได้ลองดู
ไหนเห็นบ่ เห็นดอกพี่น้อง เห็นบ่ อืม หยัง หยังปลาดุกบ่ ปลาหยัง
คือวันอ่อนปลาดุก
อืมปลาดุกอีดีพี่น้อง รุดบ่ อืมขู่ก็อยู่พุ่น พี่น้องไปขู่ให้ตาทองกันเด้อ นะ อืม อ้าว อืม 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 หาต่อไป
เอ้ยที่ไปจับเอาพวก
อืม อืม ไอ้ยังไงตาทอง
ป้าป้า
เนี่ยไม่เห็น
อุ้ยหลุดมือ หายหมดบัง
อืม มองไม่กับพี่น้อง เลาะหา เรื่อยๆพี่น้องเอ้ย โอ้เขาหล่มบ่อยๆ อืม อืม มา พี่น้อง อ่ะตาทองแหวกให้เนาะไปเรื่อยๆพี่น้อง ตาทองเห็นมั้
เห็นพี่น้อง สิหลายสิน้อย
อ่ะพี่น้องตายใกล้ๆเด้อ อ่ะ คู่ให้เห็น เอาคู่ให้เห็น เอาเอาคู่ให้เห็น
มามามา
เอา
อุ้ยหยุดมือ
พี่น้อง อืม อืม อ่ะ
ตอบเลยพี่น้อง
เห็นบ่
ยังแวะฟังหูอยู่
นี่นี่นี่พ่อคอพี่น้องตาทองมาจับทางหุ่นก่อน อ่ะตาทองมาแล้วให้จับก่อนเดี๋ยวมันสิบ่เห็น
ตาบอกให้ดีให้
นี่ นี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่ปลาคอคือปลาเข็งคือปลานิ่ล
โอ ปลานิ่นเลยนี่
บ่โอ้ยพี่น้อง
น่ะ
อู้นั่นนั่นโอ้ยโอ้ย
หายสน
โอ้ ยพุ่นหายสวนพี่น้องพุ่น
น่ะ
นั่นแหละยุ่งนั่นแหละ เปิดเลย ขอว่าในปลาคอ
อีกแล้วมันหูมันไปเลยว่ะ
ว่า
ไปหอดไฟนอกพี่น้อง
เห็นบ่
นี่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 
นี่นี่นี่ น่ะโอ้ปลานิลนึกว่าในปลาคอไหนเนี่ยขอว่าในปลาคอขอก็เลยยันไป ตัวใหญ่เลยวะ ออกไปจังไหนล่ะ
ขอหน่อย
ปลาคอน้อย อ่า อ๋อ ตาทอง
จะได้พอก็เอาเลยพี่น้อง
อืม ตัวไปพอก็เอาตัวหนามันยังหลายแน่อยู่ หนามันยังมีแน่อยู่ อืม พอลอยคือเมื่อกี้แค่นี้เนาะตาทอง
ไอ้เจ้า
อืมน่ะ พอหน่อย อืม ไม่ยังน่ะ
เย็นปะ
เย็นหน่อย ไห
ป่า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 
ป้าป้าป้าพี่น้องนี่นี่
ป่าป่า
ป้านี่นี่นี่พี่น้องนี่ ป้าป้า
จับไปด้วยพี่น้อง
ครับนี่แหละป้านั่น
อุ้ย
นั่นนั่นนั่น นั่น
อือ
นั่น
มื่นเถอะว่าพี่น้อง
อืม
อืม
อืม อื
ยังอีก
อืมยังอีก
ได้ถือดาบเหรอ
ถือดังยัง
ถือดาบป้าพ่อ
ว้า
นั่น
นั่น
หอย หอย
เห็นบ่ ป้ายัง ป้าขน้อย
ทุกคน
อืม อืม ดีนะ อยู่ในน้ำมันก็
นั่น
ดูดีแล้วมันก็มือน้ำเลยเนาะ
หายจ่อย
หายเลยเนาะ อืม
ตัวนี้ปลาสลิง
อืม อืม
ถ้ามันถึงมาเอาทีหลัง
อืม อืม เอาเปิด
เอาดีๆครับพี่น้องดู
เอาขึ้นดีๆ เอาเลยตาทองหน้าเจ้าดอก <laughs> หน้าพี่น้องเจ้าดอก <laughs> และ
เฮ
อืม้
ย ไปหลีอยู่วันใดมา
นั่งมา
มันก็สิลงมาหรอกตัวใดมันยืนอยู่ใกล้ๆ ยืนอยู่ใกล้ๆ
ไปเรื่อยๆไปลูกท้ายโอ่งพี่น้อง อืม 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 เห็นบ่พี่น้องอืม อืม หัว อืมป้ายังก็
ก็ดูพี่น้อง
ก็กระเดือด
เรียกว่าเอา
อืม อืม ไหนตะทอง นั่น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 ดีใส่มืออยู่นะ
ป้ามันอยู่น้ำร่อง
คู่มันดิ่น ดิ่นดิ่นดิ่นดีดีอยู่ เห็นบ่ตาทอง อืม
เนี่ยป่า ดีเสี่ยว
พี่น้อง เห็นเสี้ยวอยู่ตาทองมา ก็เข็ง นี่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 ให้หางมันนี่เห็นว่านี่ ตาทอง อืมนั่นละ อืม
รุดมือ
อืม
หาย
ไป
ไหน
อ่า จับเดี๋ยวก็ รุดมือ เอาตาทอง
คอด้วยพี่น้อง
อืม
อือ
อืม อ่ะ หลายตู้ดอกปลาคอ อืม อืมฮึ นี่มีหยังตาทองนี่มันดิ่นมาทางนี้ นั่นแหละ
ปลาเข็ง
อืมปลาเข็งอืม ทอง คอคอ แป๊บแป๊บเดี๋ยวกูให้อ่ะกู
แบกทางไว้ ห้อยโอ้ที่ห้อยป่า
จากแล้ว
ห้อยหนูหนู
หนูตัวกินเขา
ป่า
อืมอันนี้ ป่าแล้ววะอ้าว อ้าว อืม สองสามสี่ห้าหก อืม อืม อืมดีว่ะพี่น้องอืม อืม ปลาคอปลาคอตาทองวะ หาย อ่ะ ตาทองหายโคหาย
เขาอยู่
หายหายหาย
เขาอยู่เขาอยู่
เหยียบเขาอยู่เหยียบเขาอยู่ตาทองวะ
นี่พี่น้อง
อืม
เด้อจับเลยเด้อ
จับโดดตาทอง อืมอ่ะ ปลาคออืม
เอาไปก่อน
อืมเห็นอีกวะเข็ง อืม อืม
ได้ปลาดุกปลาดุก
เนี่ย อืม อืม อืม
พี่น้อง
อืม อืม หมานล่ะพี่น้องมึงจีล่ะหมานหมานแล้ว อืมสายน้ำกับพระท่านตาทอง เอาลงปุ๊บปุ๊บ อืม
หายเลยปลาดุก
มาดูคายนะ มันมีตัวใดบ่ใดแล้วเนาะตาทอง
อ๋อ
มันกระดุดไปเรื่อยๆ อืม
อือป่าบ่
แม่นบ่
ป่าป่าป่าปลาคอ
นั่น
คอเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ดู
อืม อืม
อืม
อืมอืม
หาย
อืม โอ้ยป้ากระดกก่อนเต็มอยู่ อืม อืมตัวงามๆเลย อืม ฟันไงกบเลยเนาะตาทอง
อะไร ปลาดุกป่า
อืม ดึงปลาคอ
คอ คอหน่อย
อืมปลาคอหน่อย มาหน่อยแล้วพอดีอยู่ ตาทองก็ใส่รถติดหนองเนี่ย
อ่ามัน ไม่ออกก็ให้มันอยู่นอกกระวิง
อืมอยู่ในสวิง
โอ้นักคูนักกระวิงตัวใด
อ่ะ มืดแล้วมั้งพี่น้อง ไหนปลาคอน้อย
พ่อหน่อย
ก็พี่น้องบกล่ะ หมูมาหามือ
เห็นบ่พี่น้อง
อืม
ขี่เข้าไป ขี่เข้าไปพ่อหน่อยขี่เข้าไป
อืมอืม มาเลย น้อง อุ้ย ป๊อเต็มหูเอเลยไม่ออก อืม
พี่น้อง
นี่ยังวะ อืม
เป็นหลุมเลย
ดูด
เบิ่งด้วยพี่น้องด้วย งาน เฮ
โอ้โห้
ย แจ๋วแจ๋วแจ๋วเลยพี่น้องแจ๋วเลย
เออ เจ้าเจ้าเลย
ตัวน้อยตัวใหญ่เขาไปหมดเลย
เป็นหลุมเลยเนาะปั้นไง่กบอร่อย
โอ้โห
เออ
โอ้ปืดพี่น้อง
อืมตัวนี้ไหม อืม
น่ะ
เอาเลยจับเลยตาทอง
น่ะ
อืม
นั่นพี่น้องนั่น นั่น
นั่นแน่ นั่นแน่
อีหลี
อีหลี
ได้อีหลี
อืม
อู้ยังแอะแอะอยู่
อืม
บาดแข้งปั้นมองกบเลยพี่น้อง
อ๋อเป็นไงกบ <laughs>
ไปพี่น้อง
พี่น้องสรุป
ตากะทิ
นี่ ป้าดพี่น้องนี่
แม่เพียงแค่นี้แหละ
นี่ มันมาเลยพี่น้องนี่มาย่างร้ายเลยทึ่งกระสั่งทึ่งขู่ ก็สิขอจบคลิปมาหาป้าไว้เพียงแค่นี้นะจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายเดดี้เสมอมา จากนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะถ้าลูกสาวคนนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า
ไปเลยพี่น้อง พี่น้อง
บ๊ายบายจูจูเปิดเดี๋ยวพอกินพออยากบ่ได้พอกินพออยากเดี๋ยวพอแกล้งเดี๋ยวพ่อ
เดี๋ยวพอกินพออยากอยู่
แฟนคลับมาเอาก็ได้เด้อจ้าเด้อไป
ปงปงดู
บ่ได้ขายดอกเด้อจ้าไล่แจกอย่างเดียว